คำจำกัดความของปรัชนีข้อนี้ก็คือ ลูกทุ่งฟิวชั่น ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข 4 ครับ โอ้โห ออกมาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คุณอ้น คุณป้าย เห็นหน้าปรัชนีหมายเลข 4 ครั้งแรก คุณคิดว่าเธออายุเท่าไหร่ครับ
27 ค่ะ
27 ปีคำตอบแรกของคุณครับ
27อีกแล้ว
มา
เราไม่ได้เลยอ่ะ
วันนี้ 27 27 มาแรงมากอ่ะ งั้นพวกเธอตอบก่อนบ้าง
แอร์ตอบ31ค่ะ
31 ปีนะครับคำตอบของคุณแอร์
ลิ
ลิดว่าเซนแรกลิดอะน่าจะประมาณอายุเท่าๆลิดอะ28ครับ
28 คำตอบหมอฤทธิ์ครับ
แต่การยืนของเขาดูมีมาดนะมันต้องแบบว่าทำงานมาประมาณแอร์นี่แหละฉันตอบ33
33 ปีคำตอบคุณเอกกี้ คุณป้ายคุณอ้น คุณมี 3 ตัวช่วย close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
เหตุการณ์ครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ครับ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ 15 วินาทีต้องตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ 27 ปี หรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยนไหม
ตัวเองก็เปลี่ยนไหมตัวเองเท่าไหร่
27เหรอ แน่ใจ
28
28
กดโอ้โหเดี๋ยว คุณสองคนจะคุยกันอีกนานใช่ไหมฮะ เราก็นึกว่าคุณคุยกันแล้วคุณจะไม่เปลี่ยน วินาทีสุดท้ายมาเปลี่ยนทันกดเปลี่ยนจะเปลี่ยนจาก 27 ปีเป็น
28 ค่ะ
ขยับขึ้นมานะครับเป็น 28 ปีมาลุ้นกัน ปรัชนีหมายเลข 4 ครับ คุณอายุ 28 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ปรางปรางทิพย์ค่ะ
น้องปรางปรางทิพย์ น้องปรางอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ 26 ปีค่ะ
26 ปีครับ น้องปรางนะครับ ความหมายของลูกทุ่งฟิวชั่นคืออะไรอ่ะ
ก็คือว่าคำว่าลูกทุ่งฟิวชั่นนะคะ FC แล้วก็ โซเชียลเนี่ยมอบให้กับปังมาเพราะว่าปังเนี่ยร้องได้หลากหลายแนวค่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบันก็มาจับจุดได้ว่าเฮ้ยคนชอบลูกทุ่งแล้วบังเอิญว่าเราก็ ได้ร่วมงานกับคนที่ทำเพลงไทยๆแล้วเราก็บังเอิญว่าร้องเพลงไทยได้ก็เลยมาผสมประยุกต์ให้มันเป็นปัจจุบันไทยเข้ากับ
ครับ
R&B ไทยป๊อปไทยนู่นนี่นั่นก็เลยเป็นฟิวชั่น
แล้วปัจจุบันมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วด้วย
มีค่ะ
มีเพลงอะไรบ้างตอนนี้
ก็เพลงแรกของปางชื่อเพลงว่าพ่อทูนหัวแต่ล่าสุดที่ทำก็ชื่อเพลงว่าไอแล้วก็ควายค่ะ
มันคืออะไรทำไมไอกับควายมันมาด้วยกันอ่ะ
มันเป็นเพลงบอกรักค่ะคุณพี่
อ๋อเป็นเพลงบอกรัก
ใช่เพลงบอกรักอยากให้ไปฟังกันนะ
ต้องไปฟังกันนะไอควาย
<laughs> ค่ะ
แล้ววันนี้มารายการของเรา
ค่ะ
มีเพลงอะไรมาฝากสักนิดนึงไหม
ก็มีค่ะ เราอยากให้ลองฟังมากกว่า
อ่ะงั้นไปฟังผลงานเพลงของน้องปรางกันเลยครับ
ยกตามได้นะคะ
นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น ทำเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรื่องรองนะกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี หา
โอ้โห โอ้โห เป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบทึ่งมากเลยทั้งเสียงนะครับ แล้วก็ลีลาการร้องนะครับ โอ้โห อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเอกลักษณ์ของน้องปรางคือการแต่งตัว
ค่ะ
ทำไมถึงชอบแต่งตัวนี่คือลักษณะอะไรอ่ะ
จริงๆอ่ะปังชอบอะไรที่ลึกลับเพราะฉะนั้นการแต่งหน้าอะไรก็ตามปังไม่แปลกใจที่คนอาจจะทายอายุปังเพิ่มขึ้นเพราะว่า
เออ
ปังชอบอะไรที่ลึกลับออกแนวผีๆโกธิกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากๆ
เออเห็นเนี่ยเมื่อกี้ยืนใกล้ๆแอร์เขาบอกว่านี่เหมือนแบบตุ๊กตาเลยใช่ไหม่
ใช
นี่คือแบบความลึกลับนี่คือสไตล์ของน้องปราง
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามน้องปรางสักนิดหนึ่ง
ค่ะปังฝากเพลงของปังแล้วก็ช่องทางการติดตามของปังด้วยนะคะสามารถเข้าไปฟังเพลงต่างๆได้ทางณัฐะนะคะหรือว่าพิมพ์ปรางปรางทิพย์นะคะพี่ก็จะขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ Facebook ที่ปรางปรางทิพย์ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณน้องปรางปรางทิพย์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.